ก่อนจากกันคืนนำสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนเยาตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวันรักซ่านหรือไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wanwan Panpleng นะคะบทเพลงมาพอกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วเช่นเคยค่ะในช่วงของยามเช้าแบบนี้นะคะเรามีนัดกันที่นี่เช่นเคยรายการ Wanwan Panpleng จะนำเสนอเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับผลงานเพลงเก่าๆย้อนวันวานกันไปพร้อมกับนำเสนอข้อมูลดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสาระเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าแม้กระทั่งสถานที่เที่ยวก็ตามนะคะจะมีทั้งจิ๊กซอว์และใบเฟิร์นสลับสับเปลี่ยนกันมอบความบันเทิงให้แบบนี้ทุกๆวันค่ะแต่สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ติดตามรับชมอยู่และอยากจะมีส่วนร่วมในรายการกับเรานะคะสามารถส่งผลงานเพลงเข้ามาในรายการติชมรายการได้เลยค่ะที่ 4890011 นะคะหรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยในรายการที่ 029363202 และ 029363203 นั่นเองค่ะ กับเรื่องราวที่อยากจะให้เราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือว่าจะเป็นสถานที่เที่ยวที่ไหนที่อยากจะแนะนำรวมไปถึงสุขภาพของคุณเรื่องใดที่อยากจะให้เราไปค้นคว้าข้อมูลก็ส่งมาบอกเราได้เลยเดี๋ยวจิ๊กซอว์จะได้ไปค้นหาถูกต้องที่คุณต้องการนั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักชมผลงานเพลงสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าจิ๊กซอว์มีสาระดีๆมาฝากกันอีกสักครู่เดียวค่ะ
เลยถือโอกาสเชิญผู้ที่แต่งนะฮะมาร้องร่วมกับผมเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ตรงช่วงกลางเพลง ขอเชิญคนที่เขาแต่งเพลงนี้มาร้องด้วย หากฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความหมายใด ซ่อนในดวงฤทัย บ่งบอกความในใจที่ดวงตา รักเจ้ายังหลีกเร้น ถ้าพบ ใจเปี่ยมรักมา แอบอารมณ์ระมุน ปรบมือให้คุณวิรัตด้วยครับ ให้ลีลาสองเรารื่นสรา โอ้ความรักนั่นอยู่ไหน ยายจึงไม่เห็น มองหาเช้าเย็นมีพบพาน ใจเอ่ยใจเรา โชดเราหรือนั่น ปล่อยรักนั้นให้เดินผ่านไป
หากฉันเพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความรักซ้อน ซ่อนในดวงฤทัย อาบอุ่นใจสองเราเรื่อยมา
โอ้ความรักนั่นอยู่ไหน ยายจึงไม่เห็น มองหาเช้าเย็นมีพบพาน ใจเอ่ยใจเรา โชดเราหรือนั่น ปล่อยรักนั้นให้เดินผ่านไป หากฉันเพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความรักซ้อน ซ่อนในดวงฤทัย อาบอุ่นใจสองเรา เรื่อยมา
โอ้ชีวิ ตเป็นสุขล้ำเมื่อเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา นับเป็นบุญ และวาสนา ที่เกิดมาใกล้แม่น้ำนี้เจ้าพระยา ให้ความร่มเย็น เหมือนดังเป็น เส้นเลือดน้องพี่ ให้ความสุขทั้งไพร่ผู้ดีเป็นมหานาทีเป็นมหาน้ำใจ เฮ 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 เจ้าพระยาให้ความรักซึ้งสลัก ไปทั่วเมืองไทย รักเจ้าพระยายิ่งสิ่งใด หนุ่มสาวไทยรักเจ้าพระยา เฮ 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 เจ้าพระยาให้ความรัก ซึ้งสลัก ไปทั่วเมืองไทย รักเจ้าพระยายิ่งสิ่งใด หนุ่มสาวไทยรักเจ้าพระยา เฮ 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 เฮ
จะบินไปแล้วนะคะ จะบินตามผีเสื้อไปเพราะว่าสถานที่เที่ยววันนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผีเสื้อค่ะที่บอกเลยว่าใครเนี่ยที่ชื่นชอบการชมผีเสื้อนับพันนับหมื่นตัวต้องเป็นที่นี่ที่เดียวเลยนะคะกับไปดูผีเสื้อที่บ้านกลางแคมอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนั่นเองค่ะในทุกๆช่วงของเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมของทุกๆปีนะคะก็คือประมาณเดือนนี้นี่แหละจะเป็นช่วงของฤดูกาลชมผีเสื้อณบ้านกลางแคมอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจะได้พบกับความหลากหลายของฝูงผีเสื้อหลากสีสันจำนวนหลายพันตัวเลยทีเดียวค่ะซึ่งสามารถชมได้ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะใครที่ไปแก่งกระจานแห่งนี้จะเห็นผีเสื้อโอ้โหหลากหลายสีสันหลากหลายนานาพันธุ์มารวมตัวกันแบบไม่ได้นัดหมายเลยทีเดียวนะคะเขาบอกผืนป่าแก่งกระจานได้ชื่อว่าเป็นป่าดงดิบผืนกว้างใหญ่ที่สุดของภาคกลางค่ะอุดมสมบูรณ์ด้วยความหลากหลายของชีวภาพทั้งพืชและสัตว์ทุกฤดูร้อนนะคะเมื่อฤดูร้อนจัดๆจนแหล่งน้ำเริ่มแห้งเหือดเนี่ยบรรดาผีเสื้อนานาชนิดนะคะจะพากันมากินเกลือตามดินโป่งหรือแหล่งน้ำแฉะๆมากมายค่ะและบางครั้งอาจจะพบกับการอพยพของฝูงผีเสื้อนับแสนตัวอย่างไม่น่าเชื่อทั้งเส้นทางการเดินทางของคนหรือว่าผีเสื้อเองนะคะจากกรุงเทพค่ะเขาเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยจะไปเที่ยวที่นี่กันเยอะแยะมากมายในแต่ละปีนะคะคนกรุงเทพก็บอกว่าอยากจะไปดูผีเสื้อคนต่างจังหวัดก็อยากจะมาดูผีเสื้อเอาเป็นว่าเป็นแหล่งรวมทั้งคนและผีเสื้อเลยทีเดียวนะแต่ละปีเขาบอกว่าจะมีคนไปชมผีเสื้อเนี่ยมากมายเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและต่างชาติจะไปเก็บภาพความประทับใจของผีเสื้อบางทีนับแสนตัวเลยนะซึ่งไปที่นี่แล้วจะรู้สึกว่าเห็นความประทับใจของสีสันธรรมชาติที่ได้จากผีเสื้อนี่แหละเราจะทราบอยู่แล้วนะคะว่าผีเสื้อแต่ละพันธุ์เนี่ยจะมีสีสันที่ต่างกันไปบางตัวก็จะมีหลากหลายสีบางตัวก็จะมีสีเดียวและเมื่อเขามารวมตัวกันคุณผู้ชมคิดสิคะว่าจะมีสีสันมากขนาดไหน นี่แหละคือจุดเด่นของสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะคะใครที่อยากจะเดินทางนะคะเขาบอกว่าจากกรุงเทพเดินทางไปใช้เส้นทางหมายเลข 35 นะคะต่อด้วยหมายเลข 4 ถึงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะแยกเข้าทางหลวงหมายเลข 3499 นะคะสู่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานด้วยเส้นทางภายในอุทยานค่ะเป็นเส้นทางง่ายๆใกล้ๆที่ไปได้อยู่แล้วนะคะและนอกจากนี้นะคะยังไปดูที่ไปดูนกหายากที่นี่เขาก็ยังมีให้คุณได้เห็นกันด้วยนะคะนอกจากผีเสื้อแล้วเรียกได้ว่ามีสถานที่เดียวแต่ว่ามีสัตว์ป่านานาพันธุ์สัตว์ป่านานาชนิดหรือว่าผีเสื้อหรือว่านกอีกมากมายให้คุณได้เห็นกันรับรองว่าบางชนิดคุณอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนไม่เคยเห็นมาก่อนคุณจะได้เห็นที่นี่เนี่ยอย่างแน่นอนนะคะเอาเป็นว่าช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาคมก็คือช่วงเดือนนี้คุณยังไปดูได้นะคะสำหรับใคร ที่อยากจะไปเก็บภาพความประทับใจของผีเสื้อ ไปกันได้เลยที่บ้านกลางแคมอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนั่นเองค่ะ รับรองว่าจะเห็นผีเสื้อสวยงามมากมายหลากหลายชนิดเลยแน่นอน อย่าลืมเก็บภาพความประทับใจกลับมาฝากเราด้วยนะคะ เอาละค่ะในช่วงหน้าเรามีเรื่องราวของสุขภาพมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโรคเบาหวานนะคะสามารถแก้ได้โดยการทานอาหารที่ถูก สุขลักษณะคือบางคนอาจจะทานอาหารที่ไม่ตรงวันไม่ตรงเวลาหรือแม้กระทั่งทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์มันสามารถทำให้เกิดโรคได้เช่นกันเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาบอกกันค่ะ
ผู้หญิง พราวพริ้งสวยสะดุดตา มองแล้วช่างน่าอิจฉา เธอนี้เกิดมา ช่างงามเจิดใจ ผู้หญิง พราวพริ้งสวยตลอดกาล เห็นแล้วก็ต้องวุ่นวาย ปล่อยใจ หลงรักเธอ ถ้าฉันแปลงตัวได้ ขอให้เป็นเสื้อเพื่อเธอสวมใส่แนบเนื้อเสมอ หน้าร้อนขอกลายเป็นลมหน้าหนาวขอเป็นผ้าห่มให้เธออยู่ใกล้เสมอทุกคืนวัน ผู้หญิง พราวพริ้งสวยจนต้องฝัน มองแล้วไม่เบื่อสักวัน โอ้แจ่มจันทร์ฉันรักเธอ ถ้าฉันแปลงตัวได้ขอให้เป็นเสื้อ เพื่อเธอสวมใส่แนบเนื้อเสมอ หน้าร้อนขอกลายเป็นลมหน้าหนาวขอเป็นผ้าห่มให้เธออยู่ใกล้เสมอ ทุกคืนวัน ผู้หญิง พระพริ้งสวยจนต้องฝัน มองแล้วไม่เบื่อสักวัน โอ้แจ่มจันทร์ฉันรักเธอ
พราวแพรวอันดวงแก้วแวววามสดสีงามหลายหลากมากนามนิยม นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชม ว่างามเหมาะสม ดี เพชร น้ำหนึ่ง งามซึ้งพึงเป็นยอดมณี ผ่อง แผ้วสดสี เพชรดีมีหนึ่งในร้อยดวง ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คนทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่ห่วง เจ็บสวงหน่วงใจ ไม่รู้ทน รู้กลืนกล้ำเลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย ความดีคนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คนทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่หวง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทน รู้กลืนกล้ำเลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย